เฮ้ยวันนี้อากาศดีมากเลยนะ เออหากั้งเบ้งๆหน่อยนะเพราะว่าผมมีพรรคพวกหลายคนเลย มีผู้หลักผู้ใหญ่จะมาแวะมาทานด้วย
เนี่ยคนละเนี่ยมาแล้วเรือลำนี้ใช่
เรืออะไรอะเรือลำปูเหรอ
อวนปูฮะอวนปูปูกับกั้งนี่เขาจะเข้าเนี่ยไม่ไม่ไม่เกินนี้ธรรมดาถ้าว่า แล้วแล้วแต่น้ำอ่ะเขาเขาจะนับนับเป็นค่ำ
อ่า
น้ำข้างขึ้นข้างแรมอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเข้าเขาก็ เข้ากันพร้อมนั่นแหละมันจะไล่ไล่ไล่เข้ามาเพราะเรือมันจะออกไปวางที่เดียวกันหมดเลย
ใช่นี่เรามาสายหน่อยนะเช้าเช้าเนี่ยเรือปลาหมึกปลาหมึกเข้านี่เต็มเลยใช่ไหมเออ
ก็สาย ครับ โอ้เยอะมากเลยตรงนี้ปลาหมึกขึ้นอย่างเดียว
เฮ้ยจ้าตกลงจะพามาดูอะไรเนี่ย
อ๋อมาดูเอ่อเรือที่เขาไปไปดักปลาฮะแบบเรือทำรอบปลา
อ๋อเขาดักเอาไปดักลึกไหม
ไม่ลึกฮะ ปลาพวกนี้เป็นจะปลาสวยงามอยู่ตามชายฝั่ง
อ๋อโอเคโอเคแล้วสุดไอ้ท้ายเรือพวกลำใหญ่พวกนั้นเนี่ยจะเป็นพวกเรือเรือที่เป็น
จับปูกับกั้งฮะ
จับปูกับกั้งโอเค
ครับ
เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนนะหาของไปเย็นนี้เพื่อนผมรอทานข้าวอยู่ไม่มีอะไรดีๆไหม
ฮะ อัน อันนี้ก็เป็นเรือพวกจับปลาเห็ดโคน
อ๋อพวกปลาเห็ดโคน
ครับ
เออ เฮ้ยแล้วจากนี้เนี่ยเราจับได้แล้วเนี่ยเอาเข้ากรุงเทพยังไงอ่ะ
รถของเราที่เอ่อพวกซัพพลายเออร์ที่วิ่งของเราอยู่เดี๋ยวฝากก็ไปนะ
อ๋อโอเคฝากไปนะ
ครับ
เออเพราะว่าปกติร้านเรามีอยู่แล้วพวกกั้งพวกปูวันนี้ดูซิว่ามีของพิเศษไหมผมอยากได้พวกกุศลาดอ่ะ ใช่ไหมเลี้ยงแขกอะไรเราเนี่ย
ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่าปลามันยังไงอ่ะเออ แต่มันก็น้อยอ่ะปลาพวกนี้มันหามัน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 น้อยแต่ว่าก็แล้วแล้วแต่ดวงที่ว่าเขาจะได้มาไม่ไม่ไม่เก๋าดำมั่งกุศลามั่งก็แล้วแต่เรือเขาจะได้ฮะ
เออลองดูลองดู แล้วไอ้ดวงนะ ลำเล็กมาลำแล้วอ่ะ
ครับ
พวกคุณปะ พวกคุณใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะฮะอย่างเรือพวกนี้เขาจะดำดำหอยด้วย เอ่อวางรอบปลาด้วย
อ่ะเนี่ยมาพอดีเลย พูดลำนิดเดียวนะเนี่ย
แต่ของเขาได้ไม่มากหรอกเขาได้นิดเดียว
อ๋อพวกนี้ออกไปออกไปไม่ลึกใช่ไหมเอามานิดนิดเดียว
ทีตัวสองตัว <laughs>
ไหนมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีอะไรมั้งครับ
ได้อะไรบ้างอ่ะ ได้เลยอ่ะ
เสาแดงฮะ
เฮ้ย ตัวใหญ่เนี่ย
หายากนะเนี่ย เป็นโลเลยนะเนี่ย
โอ้
ไม่ใหญ่
เฮ้ยกุศลาตัวใหญ่ขนาดนี้หายากนะเนี่ยดูดิ โอ้แจ๋วมากเลย แล้วสีมันสวยมากเลยอ่ะ
เจ็ดสีไงพวกนี้ครับ
ใช่ไหมเออพวกนี้มันเปลี่ยนสีตลอดใช่ไหม
ครับ
อันนี้หอยอะไรหอยกระต่ายเหรอ
นี่เขาก็ตาย ผัดชาฮะ
เฮ้ยผมเคยทานเนี่ยหอยกระต่ายผัดฉานี่อร่อยทำอะไรได้นึ่งซีอิ๊วกับผัดฉาส่วนมากผัดฉาอร่อยกว่าใช่ไหม
อันนี้ก็ ผัดชา ตัวมาผัดชาครับฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาเอาดูไปโคนหน่อยก็ดีนะ เออดีนะเห็ดโคนเอาไป
แกงป่าไง
ทอดใช่ไหมเออ
ได้เยอะไหมฮะ
เนี่ยเฮ้ยตัวใหญ่นะจ๊บ เออดีๆเอาไปให้เพื่อนทาน
เป็นเรือมันจะเข้าประมาณ ห้าโมงเช้า
เฮ้ยตกลงไอ้กุศลาเมื่อกี้ที่เราได้มา
ครับ
ปกติกุศลามันมันมันหายากแค่ไหนอ่ะ
แต่ยากนะมันไม่ค่อยได้กันหรอกเรือนานๆจะได้สักตัวสองตัวเองแล้วแล้วแล้วแต่โชคของเขาอ่ะ
มันต้องรอโชคดีใช่ไหม แล้วเท่าที่ผมทานมาตัวใหญ่ขนาดเมื่อกี้นี่ก็หายากมากนะ
ผมพูดไปเลยนานๆจะได้ที
เฮ้ยผมว่าท่านผู้ชมรายการกับเพื่อนผมเนี่ยคงไม่รู้นะว่าไอ้หอยกระต่ายเนี่ยทำไมเขาเรียกหอยกระต่ายมีหูสองข้างเหมือนกระต่ายใช่ไหม
เวลาผ่าคล้ายๆ
ใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็นเรือปลาเรือกั้งใช่ไหมรอดูขึ้นมาเอาอะไรขึ้นมาบ้าง
ครับไอ้ปูปูกับกั้งครับสองอย่าง
ปูกับกั้งใช่ไหมเออ ปูกับกั้งนะเอาขึ้นมาละ เออนี่นะ
ครับ
จ๊บ คุณเลือกปูม้าเนี่ยตัวเบ้งตัวเบ้งไปเนี่ยนะ กั้งเนี่ยเอาเอาตัวสวยๆไป
ครับ
แล้วเลือกเข้าร้าน
ครับ
ลองดูสินะเข้ามาเยอะเลยอ่ะใช่ไหมป้าป้าป้าขนไปเลยเอาเอาไปเอาเอายกไปเลยยกไปเลยเอาเข้ากรุงเทพเลย
ไปเลยไปเลย เข้ากรุงเทพ มันขึ้นเรือไม่ได้ไง
ป้าใส่ขึ้นรถไป กุสลาดกุสลาดก็อยู่บนรถแล้วนะ
ครับ
นะกุสลาดอยู่บนรถกับหอยกระต่ายเอาเข้าเลย
เดี๋ยวนี้เข้ากรุงเทพ ครับ
ใส่เข้าเลย
คุณมีเวลาให้กับงาน แล้วครอบครัวคุณล่ะ มาเพิ่มเวลาแห่งความสุข เพิ่มความผูกพัน เพิ่มอนาคตที่ยิ่งทวีค่า และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ไม่สิ้นสุด ที่บ้านทะเลพัทยา บนหาดส่วนตัวในสังคมที่เงียบสงบ บ้านทะเลพัทยา โทร ศูนย์ สาม แปด สอง สาม แปด หก ศูนย์ ศูนย์
พ่อไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ถนอมความรักที่มีให้มัน fresh ไว้ถนอมความรักที่มี make a good life ทุกช่วงเวลาที่มี ทุกๆนาที
กลับมาแล้วจ้า
ทำให้มัน fresh make a good life
ว้าว น่าทานจังเลย
Fresh Food Good Life ฟิล์มถนอมอาหาร เอ็ม แรป
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงเนียบเห็นเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
เล็กชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย